จนถึงปัจจุบันครับ ทุกท่านครับ และการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันนี้ของ Zeekr เซเว่น เอ็กซ์ ที่จะพร้อมมอบประสบการณ์สุดพิเศษ อีกทั้งผสมผสานในเรื่องของเทคโนโลยี และความ Luxury ที่ทำให้ทุกท่านได้ดื่มด่ำไปกับบรรยากาศ การสร้างสรรค์อย่างทรงพลังของ Zeekr ในวันนี้ครับ หากทุกท่านพร้อมแล้ว ขอเชิญพบกับ Zeekr เซเว่น เอ็กซ์ IndulgeEveryJourney และทั้งหมดนี้ก็คือสุดยอดนวัตกรรมแห่งยานยนต์ไฟฟ้าจาก Zeekr กับ Zeekr เซเว่น เอ็กซ์ IndulgeEveryJourney ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณบัวขาวบัญชาเมฆ The Iconic of Fly Your Inner Spirit ที่มาร่วมเปิดตัวกับ Zeekr เจ็ด เอ็กซ์ ในวันนี้ด้วยครับ เป็นยังไงบ้างครับ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านและพี่ๆสื่อมวลชนครับ สวยถูกใจใช่ไหมครับ และแน่นอนครับลำดับต่อไปครับ ขอเรียนเชิญทุกท่าน พบกับกรรมการผู้จัดการภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ Managing Director of Southeast Asia Region Mister Alex Parr
สวัสดีครับ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน สวัสดีสื่อมวลชน และพันธมิตรทุกท่านทางธุรกิจของ ZeekrThailand ทุกคนครับ ในนามของ ZeekrThailand ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานเปิดตัวของรถรุ่นใหม่ของเราในวันนี้นะครับ ตลอดเวลาที่ผ่านมา Zeekr มุ่งมั่นที่จะสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์และบริการที่ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าคนไทยนะครับ แล้วนับตั้งแต่ Zeekr เข้าสู่ตลาดประเทศไทย เราได้เปิดตัวรถพรีเมียมแล้วทั้งหมดมี สาม รุ่น ก็คือ Zeekr X Zeekr ศูนย์ศูนย์เก้า หก ที่นั่ง และ Zeekr ศูนย์ศูนย์เก้า เจ็ด ที่นั่ง ผมขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านสำหรับการต้อนรับอย่างอบอุ่น แล้วจนถึงวันนี้เราได้ส่งมอบประสบการณ์การขับขี่อันเหนือลำดับให้กับลูกค้ามากกว่า สองพันห้าร้อย คันทั่วประเทศแล้วนะครับ นี้ไม่ใช่เพียงแค่ตัวเลขแต่สะท้อนถึงความเชื่อมั่นและความไว้วางใจที่เราได้ร่วมสร้างกับลูกค้าทุกท่านอย่างแท้จริงนะครับ Zeekr มุ่งเน้นการดำเนินการแบบ Customer Centric โดยให้ลูกค้าเป็นศูนย์กลางให้ทุกในทุกขั้นตอนของการบริการ ตั้งแต่วินาทีแรกที่รู้จักลูกค้าจนถึงดูแลหลังการขาย เพื่อให้ทุกการเดินทางการใช้งานเต็มเปี่ยมไปด้วยความอบอุ่นและประทับใจ ทุกวินาทีที่ผ่านมาเราไม่เคยหยุดพัฒนาและยังคงเรียนรู้วัฒนธรรมและวิธีการใช้ชีวิตของคนไทย เพื่อให้การใช้วิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ และนำมาซึ่งรถยนต์ที่สามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าชาวไทยอย่างแท้จริง และในวันนี้ผมภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่จะมาแนะนำรถยนต์ Tech Lux เอส ยู วี ของ Zeekr รุ่นล่าสุด ก็คือ Zeekr เจ็ด เอ็กซ์ IndulgeEveryJourney Zeekr เจ็ด X ได้รับการพัฒนาให้มีความโดดเด่นในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นความหรูหรา Luxury ความสบายภายในห้องโดยสาร สมรรถนะที่โดดเด่นรวมถึงความปลอดภัย โดย Zeekr เจ็ด X ได้รับการออกแบบภายใต้แนวคิด Hidden Energy Design ที่สะท้อนการออกแบบเปรียบตามผลงานศิลปะที่พร้อมมอบความสุขในทุกช่วงเวลาการใช้งานหรือการเดินทาง สัดส่วนของรถเป็นไปตามหลัก Golden Ratio หรือสัดส่วนทองคำทำให้รถมีความสวยสง่างามในทุกมุมมอง นอกจากความสวยงามแล้วเรายังคำนึงถึงพื้นที่ในการใช้งาน โดย Zeekr เจ็ด X มาพร้อมพื้นที่ที่สำหรับการใช้งานมากกว่า แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของตัวรถ เพื่อให้ทุกการเดินทางสะดวกสบายและผ่อนคลายสูงสุด อีกหนึ่งจุดในเอกลักษณ์ของการตกแต่งก็คือ Zeekr เจ็ด X Stargate ซึ่งประกอบไปด้วย แอล อี ดี มากถึง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด ดวงหรือว่าเทียบเท่ากับจอ แอล อี ดี ขนาด เก้าสิบสาม นิ้ว สวยงามล้ำสมัยและตกแต่งทั้งกลางวันและยามค่ำคืน เสริมด้วยกระจกแบบ frameless ทั้งคันไม่ว่าจะเป็นกระจกของตัวรถ กระจกมองข้างและกระจกมองหลังสะท้อนถึงความหรูหราอย่างดีไซน์ และอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญก็คือประตูไฟฟ้าหรือว่า Automatic Doors ทั้ง สี่ บานที่มาพร้อมระบบเซ็นเซอร์ทำให้ทุกการเข้าออกจากรถสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม Zeekr เจ็ด X มาพร้อมกับล้อ Forged ขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้ว จับคู่กับระบบเบรกสมรรถนะสูงจาก Akebono เป็นชั้นเป็นชำนาญลำดับโลก เพื่อมอบพลังการหยุดรถที่มั่นใจในทุกสถานการณ์ แล้วในส่วนของห้องโดยสารภายในนั้น ได้รับการออกแบบภายใต้คอนเซปต์ Sophisticated Comfortable Experiences เพื่อเน้นให้มีความผ่อนคลายและสบายตลอดการเดินทาง โดยจะสามารถสัมผัสได้ถึงความสบายตั้งแต่เบาะนั่งที่ปูด้วยหนังในผ้า พร้อมเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าที่มาพร้อมกับระบบนวด เพื่อผ่อนคลายตลอดการใช้งาน ส่วนหน้าจอนี้ทางหน้าจอมาพร้อมกับความละเอียดแบบ เอช ดี ไม่ว่าจะเป็นจอจอกลางที่เป็นแบบ Mini แอล อี ดี ขนาด สิบหก นิ้ว Head-up Display ขนาด สามสิบหกจุดยี่สิบเอ็ด นิ้ว และ Cluster Screen ขนาด สิบสามจุดศูนย์สอง นิ้ว โดยทั้งหมดนี้จะมาพร้อมระบบประมวลผลจะใช้ชิปของ Qualcomm Snapdragon แปดสองเก้าห้า ทำให้ประมวลผลได้รวดเร็วเสถียรตอบสนองได้ทันใจในทุกทุกครั้งที่การใช้งาน ไม่เพียงเท่านั้น Zeekr เจ็ด เอ็กซ์ ยังมาพร้อมกับระบบเสียง Zeekr Sound Pro ถึง ยี่สิบเอ็ด ตำแหน่ง ให้คุณให้คุณภาพเสียงเปรียบเสมือนกับอยู่ในคอนเสิร์ตฮอลล์ส่วนตัวเลย ห้องโดยสารออกแบบให้มีพื้นที่กว้างขวางนั่งสบายโดยที่นั่งด้านหลังยังสามารถปรับพักพิงหลังไฟฟ้าได้ทำให้ผ่อนคลายยิ่งขึ้นกว่าเดิม ในด้านของสมรรถนะนั้น Zeekr เจ็ด เอ็กซ์ ก็มาแบบจัดเต็มเลยครับ โดยมอเตอร์คู่จะมีให้พละกำลังสูงสุดถึง หกร้อยสามสิบเจ็ด แรงม้าพร้อมแรงบิดสูงสุด เจ็ดร้อยสิบ นิวตันเมตร ทำให้คุณสามารถเร่งความเร็วจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลได้ภายใน สามจุดแปด วินาที และหัวใจสำคัญของรถรถยนต์ไฟฟ้าก็คือตัวแบตเตอรี่ ซึ่ง Zeekr เจ็ด เอ็กซ์ มาพร้อมกับระบบแบตเตอรี่ แปดร้อย โวลต์ ที่มอบระยะทางวิ่งไกลมากกว่าถึง เจ็ดร้อยสามสิบ กิโลเมตร รองรับกำลังไฟฟ้าชาร์จเร็วแบบ ดี ซี ได้สูงสุดถึง สี่ร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์ และสามารถชาร์จจาก สิบ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลาเพียงแค่ สิบหก นาที ระบบช่วงล่างเป็นแบบ Air Suspension ที่ช่วยให้ทุกการเดินทางนุ่มนวลมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ทั้งยังมีระบบ ซี ซี ดี Damping System ที่ช่วยให้การลดแรงสะเทือนที่เข้าสู่ห้องโดยสาร อีกหนึ่งจุดเด่นของ Zeekr เจ็ด เอ็กซ์ ก็คือระบบขับเคลื่อนแบบ Intelligent All-Wheel Drive Lightning Switch ที่เปลี่ยนจากโหมด Two-Wheel Drive เป็น All-Wheel Drive ใช้เวลาเพียงแค่ ศูนย์จุดสี่ วินาที ช่วยให้ประหยัดพลังงาน ไม่ว่าจะเป็นใช้ถนนบนถนนปกติ หรือว่าสลับไปใช้ระบบการขับขี่สี่ล้อทั้งทีเมื่อจะใช้ความเร็วหรือว่าบนถนนลื่น เพื่อให้คุณขับได้อย่างปลอดภัยมั่นใจในทุกเส้นทาง แล้วท้ายที่สุดก็คือความปลอดภัย เพราะว่า safety is always the first priority of Zeekr ซึ่ง Zeekr เจ็ด เอ็กซ์ ได้รับการทดสอบและได้รับรองรับมาตรฐานความปลอดภัยสูงสุด ห้า ดาวจาก Euro เอ็น แคป ห้า โดยได้รับคะแนนมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับความปลอดภัยภายในห้องโดยสาร นี่ถือว่าเป็นสิ่งยืนยันว่า Zeekr เจ็ด เอ็กซ์ เป็นรถที่มีความปลอดภัยตามมาตรฐานสากล สิ่งที่ทำให้ Zeekr เจ็ด X ได้รับ Euro เอ็น แคป ห้าดาวนั้นมันมาจากระบบ Active Safety และ Passive Safety System ซึ่งระบบ Active Safety System นั้นมาพร้อมกับระบบ Zeekr เอ ดี ที่มีฮาร์ดแวร์ก็คือกล้องความละเอียดสูง สิบสอง จุด และเซ็นเซอร์รอบคัน สิบสอง จุด และเรดาร์อีก หนึ่ง จุด ทำงานประสานงานกัน และประมวลผลโดยชิป Mobile ไอ อาร์ จำนวน สอง จุด ที่ทำให้การประมวลผลเป็นไปได้อย่างรวดเร็วสูงสุด เพื่อช่วยเตือนและปกป้องกันให้คนในทุกเส้นทาง ในตั้งของโครงสร้างนั้น Zeekr เจ็ด X มาพร้อมกับ เอส ซี เอ Platform ที่ช่วยให้ภายในห้องโดยสารมีพื้นที่มากยิ่งขึ้น ปลอดภัยมากขึ้น และสมรรถนะการขับขี่ที่ดียิ่งขึ้น โดยโครงสร้างนั้นจะต้นแบบแบบ Dome Shaped Body Structure ที่เพิ่มความแข็งแรงให้กับส่วนโครงสร้างของห้องโดยสารเพื่อให้มีความปลอดภัยสูงที่สุด Zeekr เจ็ด X ใช้โครงสร้างแบบ Single Piece Die Cast การเคลื่อนรูชิ้นส่วนห้องโดยสารด้านหลังเป็นชิ้นเดียว เพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับพื้นที่ห้องโดยสารด้านหลังให้มากที่สุด และเพื่อเพิ่มความมั่นใจในความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น เราได้มีการทดสอบระดับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าของตัวรถ รวมถึงการทำงานของรถภายในพื้นที่ที่มีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเข้มข้นสูงโดย Zeekr เจ็ด X ได้รับการรองรับให้เป็นรถยนต์ที่มีลำดับความปลอดภัยต่อสุขภาพและความปลอดภัยต่อสภาพแวดล้อม สำหรับสีที่มีจำหน่ายในประเทศไทยจะมีด้วยกันทั้งหมดสี่สี ก็คือสีขาว Crystal White สีดำ Onyx Black สีเทา Tech Grey และสีเขียว Forest Green โดยสีขาวกับสีดำจะมาพร้อมกับภายในสีดำ และสีเทาและสีเขียวจะมาพร้อมกับภายในแบบ Purple and White เพื่อตัวอย่างความมั่นใจถึงวันนี้เรามี Zeekr House ทั้งหมด สิบหก สาขาทั่วประเทศแล้ว พร้อมรองรับและดูแลลูกค้าได้อย่างทั่วถึง เพราะเราเชื่อว่าระบบ Ecosystem ที่ครบวงจรจะยกลำดับทางความสะดวกสบายและความพึงพอใจให้กับลูกค้า Zeekr ร่วมกับพันธมิตรหลักคือ EVOLT กับ Charge เตรียมจะเปิดตัว Zeekr Power ทั้งหมด หก แห่ง โดยจะมีสถานี Zeekr Power แห่งแรกที่จะตั้งอยู่ในเซ็นทรัลเวิลด์ โดยจะเป็นสถานีชาร์จที่สามารถปล่อยกำลังไฟสูงสุดถึง สี่ร้อย กิโลวัตต์ แล้วสำคัญเราจะขอมอบสิทธิพิเศษเหนือลำดับให้อุ่นใจตลอดการเดินทางของลูกค้านะครับ โดยสิทธิพิเศษให้ลูกค้าจะมีการรับประกันตัวรถ ห้า ปีเหลือแสนห้ากิโลเมตร การรับประกันแบตเตอรี่ แปด ปีเหลือแสนแปดกิโลเมตร ฟรีประกันชั้น ฟรีกันฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง ฟรี wall box พร้อมติดตั้ง ฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และเพื่อเป็นการขอบคุณสำหรับลูกค้าที่จองรถมาก่อนหน้านี้แล้ว เราจะขอมอบ Zeekr Voucher มูลค่า สองหมื่น บาท โดยลูกค้าจะสามารถเอามาใช้เป็นส่วนลด หรือแลกซื้อสินค้าและบริการจาก Zeekr สิทธิพิเศษนี้จะทำให้สำหรับลูกค้าที่จองภายในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้เท่านั้นนะครับ เวลายังเหลือนะครับทุกคนนะครับ แล้วทั้งหมดนี้จะเป็นของ Zeekr เจ็ด เอ็กซ์ รถยนต์ Tech Lux เอส ยู วี รุ่นล่าสุดจาก Zeekr ครับ Zeekr เจ็ด เอ็กซ์ IndulgeEveryJourney ขอบคุณครับ
ขอขอบคุณ มิสเตอร์ Alex Ball Managing Director of Southeast Asia Region กรรมการผู้จัดการภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นอย่างสูงครับ เรียกได้เลยนะครับว่า สวยหรูหราถูกใจ ถูกใจผมนะครับ <laughs>
สักคำไหมครับ
บอกแบบนี้ครับว่าอันหนึ่งที่ถูกใจมากๆเลยครับว่า สวยหรูหราตามหลัก Golden Ratio อันนี้สำคัญครับ นอกจากความหรูหราที่ทุกท่านได้เห็นนะครับ มาพร้อมกับสมรรถนะนะครับที่ มิสเตอร์ Alex Ball ได้บอกไปแล้วนะครับ อยากทุกท่านนะครับได้ลองสัมผัสสักครั้งหนึ่งครับ ทุกท่านครับลำดับต่อไปครับ ขอเรียนเชิญ คุณบัวขาวบัญชาเมฆกลับขึ้นสู่เวทีอีกครั้งครับ ทุกท่านครับ
สวัสดีครับ
และช่วงเวลาต่อจากนี้ไปครับ ถึงช่วงเวลาที่ทุกท่านรอคอยครับ กับการประกาศราคาอย่างเป็นทางการ ถ้าทุกท่านพร้อมกันแล้ว ขอเชิญมิสเตอร์อเล็กซ์บอลได้เลยครับ
ครับผมสำหรับ Zeekr เจ็ด เอ็กซ์ ที่เป็นรุ่นท็อปรุ่น Performance All Wheel Drive ที่มีฟังก์ชันครบถ้วนเลย เราจะมี Stargate Automatic Door และมอเตอร์คู่พร้อมกับช่วงล่างถุงลม แล้วล้อเป็น ยี่สิบเอ็ด นิ้วแบบ Forged Wheel เบาะนั่งเป็น Nappa โดยรุ่น Performance All Wheel Drive จะมีราคาจำหน่ายอยู่ที่
ที่
ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทครับ
ว้าว
ขอเสียงปรบมือครับ
หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น เก้าพันบาท
สักคันไหมครับคุณบัวขาวครับ
หนึ่งล้าน
เจ็ดแสน
เจ็ดแสน
เก้าหมื่นเก้าพันบาท
เก้าหมื่นเก้าพันบาท เสียงปรบมือดังๆครับ
โอเค ต่อไปนะครับ แล้วสำหรับ Zeekr เจ็ด เอ็กซ์ รุ่น Long Range Rear Wheel Drive ที่มีฟังก์ชันก็อย่างครบถ้วนเหมือนกัน มี Panoramic Glass Sunroof มอเตอร์เดี่ยว ขับเคลื่อนล้อหลัง ระยะทางการวิ่งมาถึง เจ็ดร้อยสามสิบ กิโลเมตร ล้ออลอย ล้ออลอย สิบเก้า นิ้ว และ Zeekr South Pro ยี่สิบแปด ตำแหน่ง โดย Zeekr เจ็ด เอ็กซ์ Long Range Rear Wheel Drive จะมีราคาจำหน่ายอยู่ที่ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท
หนึ่งล้าน ห้าแสนเก้าหมื่น เก้าพันบาทว้าว
ครับผม
ตัวนี้ มี
พี่บัวขาวสนใจ สักคันไหมครับ
แน่นอนครับเรียบร้อยแล้วครับ
บอกแบบนี้ครับทุกท่านครับ แขกผู้มีเกียรติที่เคารพครับและพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านครับ คุณอเล็กซ์แอบกระซิบผมว่าวันนี้มีเซอร์ไพรส์มาให้กับทุกท่านได้ฟังกันครับ
ใช่ครับ ทุกคนบอกว่า เอ้า ราคามีหลุดไปตั้งแต่เช้าแล้วเหรอครับ ไม่ใช่ครับ คือของเราเนี่ยยังไม่หมดนะครับสำหรับเช้านี้เรามีบางสิ่งที่พิเศษยิ่งกว่านะครับ ตอนนี้รุ่งเรายังไม่หมด อ่า คือสิ่งที่เราเฝ้ารอคอยและตั้งใจที่จะเตรียมไว้เพื่อให้ต้อนรับทุกท่าน ก็คือ Zeekr เจ็ด เอ็กซ์ รุ่น Standard Rear Wheel Drive ซึ่งจะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุ เจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์ ระยะทางวิ่งสูงสุดถึง ห้าร้อยหกสิบหก กิโลเมตร แล้วมีพลังงานไฟฟ้ากำลังให้ถึง สี่ร้อยสิบหก แรงม้า ปกคู่หน้าปรับไฟฟ้า Panoramic Glass Sunroof แล้วที่สำคัญที่สุดนะครับ ระบบความปลอดภัยจะเหมือนกันกับทุกรุ่นนะครับ โดยรุ่น Zeekr เจ็ด เอ็กซ์ Standard Rear Wheel Drive จะมีราคาราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท
โอ้โห หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท
ครับผม
เนาะ
อันนี้คือทั้งหมดสามรุ่น เซเว่น เอ็กซ์ ของเรา
เซเว่น เอส มีสามรุ่นสามแบบ
คุณบัวขาวรุ่นไหนดีครับ
แน่นอนครับเราต้อง standard อยู่แล้ว
โอ้ยเราต้องเป็นแบบตัวท็อปนะครับผม
ตัวท็อปอยู่แล้ว
อ่า เน้นที่เป็น performance
ครับ
คือเราอยากจะให้มีหลาย option ให้ลูกค้า
ครับ
อ่า บางคนอาจจะเละคือและซื้อเป็นสมรรถนะ
อ่าครับ
บางคนจะเน้นระยะทางหรือว่าเน้นราคา
เน้นราคาด้วย
มีครบถ้วนเลยครับผม
ครบรุ่นนะครับแล้วแต่จะจะชอบรุ่นไหน
ใช่ครับ ชอบสีไหนดีครับ
ว้าว น่าจะสีข้างหลังนี่แหละน่ารู้สึกจะ ชุ่มชื่นดี
ชุ่มชื่นสีเขียวครับ
ชุ่มชื่นสีเขียวสีเขียว
เป็นมิตรต่อสภาพแวดล้อม
ครับผม
<laughs> ครับผม เดี๋ยวเราจะนัดกันนะ แล้วก็ไปขับด้วยกัน
ครับผม
ครับคือระยะทางมากถึงเจ็ดร้อยครับ
เราจะ
เจ็ดร้อยสามสิบกิโล
โอ้โห สุดยอด
คุณอเล็กซ์ครับ
ครับ
ถ้าหันมาทางท็อปเนี่ย
ครับ
Onyx Black ครับ
สแกนได้ครับ
นี่ เอาละครับครับ ทุกท่านครับ เรียกได้เลยครับว่าเป็นการประกาศราคาอย่างเป็นทางการครับสำหรับราคาที่คุ้มค่า และสิ้นสุดการรอคอยกับ Zeekr เซเว่น เอ็กซ์ ที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ประสานเทคโนโลยีอัจฉริยะรวมถึงความหรูหราเข้าด้วยกันอย่างลงตัวครับ กับสุดยอดนวัตกรรมยานยนต์ไฟฟ้าจากทาง Zeekr ที่พร้อมให้กับทุกท่านได้สัมผัสครับ
ครับผมและวันนี้ผมรู้สึกว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้แบ่งปันช่วงเวลาสำคัญให้กับทุกท่าน ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติสื่อมวลชนและพันธมิตรทุกท่าน ที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งการเติบโตของ Zeekr ในประเทศไทยครับ เราหวังว่าเราอย่างเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครอบครัวของ Zeekr ในเร็วๆนี้โดยเฉพาะคุณบัวขาวครับ
เข้าแล้วครับ
แล้วคุณท็อปด้วย
เข้าเรียบร้อยแล้วครับ
อนาคตมีผมแน่นอนครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณทุกท่านครับ ลำดับต่อไปครับ ขอเรียนเชิญ Vice President of Zeekr Mister Ma Chen ขึ้นบนเวทีครับ ทุกท่านครับ และนี่คือ Zeekr เซเว่น เอ็กซ์ IndulgeEveryJourney สำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณมิสเตอร์มาเฉิน มิสเตอร์อเล็กซ์เบลและคุณบัวขาวบัญชาเมฆเป็นอย่างสูงด้วยครับ ขอเรียนเชิญทั้งสามท่านนะครับ ถ่ายภาพบริเวณด้านหน้าสนามมวยเวทีราชดำเนินครับ ทุกท่านครับ เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับการเปิดตัวราคา Zeekr เซเว่น เอ็กซ์ ในวันนี้ครับ นี่คือครั้งแรกของประเทศไทยครับ คุ้มค่ากับการรอคอยไหมครับ ขอเสียงหน่อยครับ คุ้มค่าไหมครับ คุ้มค่าครับ โอเคครับทุกท่านครับ เดี๋ยวผมจะ recap อีกรอบหนึ่งนะครับ กับ Zeekr เซเว่น เอ็กซ์ ทั้ง สาม รุ่นนะครับ ในรุ่นที่ หนึ่ง ครับ รุ่น Performance นะครับ ราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน รุ่น Long Range ครับ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน และรุ่นสุดท้ายครับ รุ่น Standard หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์นะครับ นี่คือสมรรถนะยานยนต์ของยานยนต์ไฟฟ้าที่ผสมผสานในเรื่องของความ Luxury และเทคโนโลยีได้อย่างลงตัวครับ นอกจากนี้ครับทาง Zeekr ยังมอบสิทธิพิเศษที่เหนือระดับให้กับคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ครอบคลุมทุกความอุ่นใจตลอดการครอบครองด้วยการรับประกันตัวรถยนต์ถึง ห้า ปี หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร รับประกันแบตเตอรี่ แปด ปี หรือ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเมตร ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง ฟรี wall box พร้อมติดตั้งถึงที่บ้านเพื่อความสะดวกสบายกับคุณลูกค้าทุกท่านครับ ฟรีบริการช่วยเหลือถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทุกวันทุกเส้นทาง และยังไม่พอครับ นอกจากนั้นครับ ทาง ZeekrThailand ขอมอบบัตรกำนัลมูลค่า สองหมื่น บาท ให้กับคุณลูกค้าสามารถใช้เป็นส่วนลด หรือแลกซื้อสินค้าและบริการจากทาง Zeekr ครับ สิทธิพิเศษนี้จะมอบให้กับคุณลูกค้าคนพิเศษที่จองภายในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้เท่านั้น และทุกท่านสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง ZeekrThailand และ Zeekr House ทั่วประเทศ ถูกใจทุกท่านแน่นอนครับ และสุดท้ายนี้ครับ ผมท็อปเทพพิมาเที่ยงแท้ในนาม ZeekrThailand ต้องขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านและสื่อมวลชนทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ครับ และพบกันใหม่กับกิจกรรมสุด Exclusive แบบนี้ได้จาก ZeekrThailand สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ